เขาบอกว่าควายเผือกนี้เราต้องดูยังไงบ้างคะว่าเป็นควายเผือกแท้ดั้งเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่กอด
ส่วนมากเขาจะดูกันตามที่เล็บ มันต้องเป็นแก้วอ่ะเป็นสีเผือกหมด
ก็คือทุกอย่างจะต้องเป็นเผือก
ครับ
แล้วเราต้องดูแบบว่าดูเล็บเท้าแล้วต้องดูอะไรอีกอะคะพี่
ก็ดูตามที่เขาและหน้า
เขานี่ก็จะออกเผือกไหมคะพี่
ส่วนมาก ต้องออกเผือกเนี่ยเขาจะเป็นเผือก เนี่ย
อืม มัน หนูมองไงออกสีเงาเงาวิ้งวิ้งอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
มัน นะครับมันเป็นแก้วเหมือนแก้วอ่ะ
อ๋อ นี่สังเกตได้นะคะที่เล็บเท้าของเขาจะออกแบบว่า จะออกค่อนข้างเผือกเผือกสีชมพูอะไรออกสีเขาเรียกว่าอะไรนะคุณแม่ก็จำไม่ได้มันจะออกสีชมพูหน่อยๆอะค่ะใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
อืม เอาอย่างนี้เราก็ต้องดูเล็บเท้าเป็นหลักสิคะว่าเป็นควายเผือกแท้อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าถ้าเท้านี่คือไม่ออกสีแบบว่าชมพูชมพู
ก็ บางทีมันจะมีปน มันจะมีปนแบบ ค่อนข้างจะมีดำมา
อย่างเงี้ยถือว่าไม่แท้เหรอคะพี่
มันแบบเหมือนควายปนนะไม่ใช่ควายเผือกแท้
ควายปนนี่คือควายยังไงคะพี่
มันควายเหมือนแบบ ผสมดำ ออกมาไม่ใช่เผือก
แม่เป็นเผือก
พ่อดำแล้วก็ลูกออกมามันแบบ เหมือนว่ามันออกมาไม่เต็ม
พี่กอดค่ะอันนี้ก็เป็นควายเผือกของพี่กอดซึ่งพี่กอดเลี้ยงมานานเท่าไหร่แล้วคะตัวนี้
ครับ แม่นี้อยู่ผมมา มันต้องอยู่ 6-7 ปี
6-7 ปี
ครับเพราะ
แสดงว่าตัวนี้ก็เป็นควายอุทัยเหมือนกันเอามารุ่นเดียวกันหมดไหมคะคือแ
เขาไทย เอามารุ่นเดียวกันหมดเลย
บบว่า
ไปซื้อแบบแม่นี้พอเดือนนึงก็ผมก็ไปตามซื้อ มาเรื่อยๆ
อ๋อช่วงนั้นคือพี่กอดจะเก็บควายเหล่าของตัวเองทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนเสาะแสวงหาทุกเดือนทุกเดือน
ก็ไปตามหาซื้อกลับมา
โอ้ใช้เวลาในการตามหานานไหมคะพี่กอด
ก็นานกันแหละบางทีเราไม่รู้ว่ามันไปเขาขายต่อใครไปบ้างอะไรอย่างนี้
เหมือนเป็นสายสืบเลยนะคะพี่คือสายสืบแบบว่าล่าควายของเรากลับคืนมาอะไรอย่างเงี้ย
ไปเป็น เรา มาเลี้ยงกลับอย่างเก่า
แล้วตัวนี้คือก็เป็นควายเหล่าอุทัยเหล่าเก่าเหมือนกัน
เราเก่าครับ
เป็นเหล่าของพี่เองหรือว่ายัง
เราของคนที่บ้านแหละ
อ๋อก็คือคนละแวกใกล้บ้านเก่าบ้านอ๋อแล้วทำไมถึงอยากได้ควายเผือกอะคะพี่
บ้านใกล้ๆกัน เพราะมันตอนหลังนี่มันเขานิยมกัน เราก็เลยเอากลับมาเพราะแม่นี่แม่มันใหญ่
อืม แต่ใหญ่จริงอันนี้สูงประมาณ145 46อ๋อพี่กอบวัดแล้วใช่ไหมคะพี่
46 ครับแม่เนี่ย 46
อ๋อ อ๋อคือที่พี่ก่อเอาลองหันมาเลี้ยงควายเผือกเนี้ยคือกระแสตามกระแสนิยมหรือว่า
เขาก็ตามนี้ก็ตามกระแสก็ด้วยว่าเขากำลังฮิตนิยมกันเราเลยไปเอากลับมา
อืมแล้วพี่ก่อมองดูยังไงคะว่าตัวนี้คือใช่แล้วล่ะที่จะเป็นแม่พันธุ์ของคอกเราอะไรอย่างเงี้ย
เพราะมัน
เราดูยังไงบ้างอะคะพี่
ดูมันหนามันดูมันหนามัน กว้าง
มันดูลักษณะเหมือนกับแบบควายตัวสีดำของเราอย่างนี้ไหมคะพี่หรือว่าดูลักษณะเดียวกันอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ลักษณะเดียวกันเพราะเราต้องดูมันช่วง คอช่วงตัวมันกว้างหนาลึก
อืม ดูเขาเขาจากที่เขาของที่เนี่ยจะเขาเขาจะสวยแบบว่านั่นเลยอะค่ะดูแบบว่าลักษณะเขาใช่ไหมคะพี่ดูเขาดูหน้าผากดูสันคอดูอุ้งมะพร้าวใช่ไหมคะเขาท้องอยู่ใช่ไหมพี่
ครับผม ใช่ครับ ตอนนี้ท้องอยู่
ท้องกับ
เจ้าคูณเจ้าดอกคูณ
เจ้าคูณเหมือนกันอะไรเงี้ยใกล้คลอดหรือยังอะคะพี่
ครับผม นี่ท้องได้7 เดือนแล้ว
7 เดือนควายท้อง11 เดือนใช่ไหมพี่
ครับอีก4 เดือน
อุ้ยห้าอีก4 เดือนก็จะคลอดแล้วว้าวอยากเห็นตัวจังแล้วอย่างนี้มีคนมาจองในท้องไหมคะ
ครับ อันนี้ผมให้จองเขาจองไม่ได้จองที่ไรเป็นตัวผู้หมด
อ๋อก็เลยถือเคล็ด
ถือเคสห้ามจอง
ถือเคล็ดและห้ามจอ
ห้ามจองในท้อง
อ๋อแสดงว่าอ๋อแสดง
ต้องออกมาก่อน
อ๋อแสดงว่าเมื่อก่อนมีคนแบบมาจับจองในท้องแล้วเป็นตัวผู้
เอาเป็นตัวผู้หมด
แล้วอย่างนี้คนที่จับจองเนี้ยเขาเอาไหมคะพี่หรือว่า
บางคนเขาก็เอาไปบางคนเขาไม่เอา
อ๋อเอออย่างนี้ได้ด้วยเหรอคะพี่เราก็
เขาแบบไงเราไม่ยึดติดกับการที่เขาจองไงถ้าเกิดเขาไม่เอาเราก็ไม่เป็นไร
อืมดีจังเลยนะคะพี่กอปกติเพราะว่ามีคนจองอย่างนี้ก็ต้องแบบว่าเนาะสัจจะเนาะอะไรอย่างเงี้ยอืม
อันนี้ก็เลยตอบก็ ไม่ให้ใครจองในท้องให้ออกมาก่อน
แต่หนูก็ดีถือว่าดีนะคะคือแบบว่าจองในท้องคือเราไม่เห็นลักษณะตัวของลูกด้วยอะไรด้วยว่าลูกอยากจะเป็นลักษณะแบบไหนโครงสร้างยังไงอะไรเงี้ยหนูว่าให้ออกมาเป็นตัวแบบว่าลักษณะมองเห็นชัดดีกว่าเนาะพี่ก่อนเนาะ
แล้วยังเราใช่ใช่ นั่นแหละ ครับผม
อืม7 เดือนใส่ดอกคูณดอกคูณก็ตัวใหญ่นี่ก็แม่ก็ตัวใหญ่สวย อืมเขาบอกว่าควายเผือกนี้เราต้องดูยังไงบ้างคะว่าเป็นควายเผือกแท้ดั้งเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่กอด
ส่วนมากเขาจะดูกันตามที่เล็บ มันต้องเป็นแก้วอ่ะเป็นสีเผือกหมด
ก็คือทุกอย่างจะต้องเป็นเผือก
ครับ
อืมแล้วเราต้องดูแบบว่าดูเล็บเท้าแล้วต้องดูอะไรอีกอะคะพี่
ก็ดูตามที่เขาและหน้า
เขา เขานี่ก็จะออกเผือกไหมคะพี่
จนมาก ต้องออกเผือกเนี่ยเขาก็จะเป็นเผือก เนี่ย
อืม มัน หนูมองไงออกสีเงาเงาวิ้งวิ้งอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
มัน นะครับมันเป็นแก้วเหมือนแก้วอ่ะ
อ๋อ ตัวใหญ่เหมือนกันนะคะเนี่ยเขาบอกว่าควายเผือกทางที่ดีคือแบบว่าเราจะต้องแบบว่าเนื้อจะต้องออกแบบว่าสีเอาสีชมพูอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะพี่
ใช่
นี่สังเกตได้นะคะที่เล็บเท้าของเขาจะออกแบบว่า จะออกค่อนข้างเผือกเผือกสีชมพูอะไรออกสีเขาเรียกว่าอะไรนะคุณแม่ก็จำไม่ได้มันจะออกสีชมพูหน่อยๆอะค่ะใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
อืม เอาอย่างนี้เราก็ต้องดูเล็บเท้าเป็นหลักสิคะว่าเป็นควายเผือกแท้อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าถ้าเท้านี่คือไม่ออกสีแบบว่าชมพูชมพู
ก็ บางทีมันจะมีปน มันจะมีปนแบบ ค่อนข้างจะมีดำมา
อย่างเงี้ยถือว่าไม่แท้เหรอคะพี่
ไม่มันแบบเหมือนควายปนอ่ะไม่ใช่ควายเผือกแท้
ควายปนนี่คือควายยังไงคะพี่
มันควายเหมือนแบบ ผสมดำ ออกมาไม่ใช่เผือก
แม่เป็นเผือก
พ่อดำแล้วก็ลูกออกมามันแบบ เหมือนว่ามันออกมาไม่เต็ม
อ๋ออันนี้คือแบบว่า เขานี่คือแบบพ่อเผือกแม่เผือกอย่างนี้หรือเปล่าคะตัวนี้
ออก ใช่ มันตอนเนี้ยเดี๋ยวเหมือนกับลูกเขาอ่ะมันออกมาที่แรกๆมันจะขาวโบ๊ะเลยถ้ามันออกจะไกลๆมันก็จะมีแบบดำด่างๆมา
อ๋อ ก็คือไม่เผือกเสมอทั้งตัวอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะพี่
ครับนั่นแหละมัน
อาจจะมีดำเป็นจุดๆอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะอ๋อ
นั่นแหละ
อืมเหมือนอย่างเจ้าปานบ้านเมื่อกี้
อ่า
เจ้าปานหนูเห็น
มีดำ
มีดำหนูที่อ๋อไม่น่าทำไมถึงชื่อปานหนูเห็นปานของเขาแล้ว
อ่า อ่า มีปาน
อ๋ออันนี้คือพ่อดำ
ครับว่าดำ
อืมก็คือยังไม่เผือกแท้อะไรอย่างเงี้ยอืมอันนี้เผือกแล้วแล้วทำไมไม่ผสมเผือกด้วยกันนะคะพี่อย่างเช่นแก้วฟ้าอะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่จะได้เผือก100%นะคะพี่
ยังไม่เผือก มันตอนนี้ไอเราอยากจะพัฒนาเอาลูกเจ้าคูณน่ะ
อืม
เพราะมันใหญ่สูงแล้วเราเป็นพ่อพันธุ์เราเอง
อืม อืม
ออกมาเราก็ เหมือนว่าเราของลูกควายในคอกเราทั้งหมด
อืมอย่างนี้ก็คือแบบว่า50-50สิคะว่าจะเป็นเผือกหรือว่าเป็นดำ
ครับผม
โอ้ลุ้นต่อไป
เป็น มันดำก็ได้อะ
เออ
เพราะมันเป็นควายในคอกเราใช่ไหมมัน
เรารู้ไงเรารู้
เรารู้เรา
เหล่าของเราเองอะไรอย่างนี้ไง
ใช่ครับ
อ๋ออ๋อคือพี่ก็จะไม่แบบว่าจะไม่ fix แต่ตัวว่าต้องการเผือกอะไรอย่างเงี้ย
ไม่
คือแบบว่าขอให้แม่เผือกแต่มันก็อาจจะกลายได้ลุ้น50-50 อาจจะเป็นเผือกอาจจะเป็นดำก็ได้ในท้องอะไรอย่างเงี้ยอื
อาจจะ ใช่ใช่ครับ
มแล้วพี่กอดนี่อยากได้อะไรเผือกหรือดำคะ
ไอ้ตอนนี้
ลุ้นแทนลุ้นแทน
ตอนจริงๆแล้วอยากได้เผือก
อ่า
เพราะมันเราอยากจะมีแม่พันธุ์ไว้ต่ออีกสักตัวหนึ่ง
ตัวนี้นะคะพี่กอดจะต้องลุ้น
ใช่
เรื่องเพศ
นั่นล่ะ
แล้วก็สีของมันนะคะว่าจะออกมาเป็นเผือกหรือดำเราก็จะต้องลุ้นกันต่อไปอันนี้ชื่ออะไรคะพี่กอด
อ่า ต้องลุ้น แม่ฝ้ายแม่ฝ้าย
แม่ฝ้ายแม่ฝ้ายนะคะอืมแม่ฝ้ายนี่พ่อเขานี่เป็นอะไรอะคะหรือว่า
ครับผม สมัยก่อนเนี่ยเป็นพ่อทำบ้านๆเพราะเป็น
อ๋อแต่โอ้โหแต่เขาก็ส่งลูกมาตัวใหญ่
ใช่มันพ่อมันบ้านสมัยก่อนก็เขาจะแบบทับควายในฝูงด้วยกันอะไรเงี้ย
อืม ก็คือแบบว่ายังแบบว่าเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์บ้านล้วนอะไรอย่างเงี้ยยังไม่มีการที่ผสมพันธุ์แบบว่า
อ่า ก็ยังไม่พัฒนาเหมือนสมัยนี้
ณปัจจุบันอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าปัจจุบันนี้หนูมองว่าพ่อพันธุ์นี่เยอะมาก
ใช่ครับ เยอะ
เยอะมากแล้วก็มีลักษณะโครงสร้างที่ใหญ่มากๆแบบว่าหลายสายพันธุ์มากเลยอะค่ะอืมถึงว่าเนอะเดี๋ยวนี้หนูก็ไม่ค่อยเห็นควายเนื้อแล้วนะคะพี่เกาะ
ใช่ มันแต่นี้ควายเนื้อเขามาพัฒนาเป็นควายแบบ
ควายงาม
ความงาม
อืม อย่างนี้พี่กอดนี่ก็คือแบบว่าตอนนี้คือพี่กอดมีแม่อยู่ประมาณ10แม่แล้ว
ครับผม
พี่กอดมีแนวคิดที่จะหาแม่เพิ่มจาก คอกอื่นๆมาใส่ในคอกเราบ้างไหมคะพี่
ก็คิดอยู่นะแต่แบบต้องไปดูว่ามันเป็นสายไหน
อืมแต่พี่กอดจะเน้นสายพันธุ์อุทัยอย่างเดียว
ครับผม
สายพวกสายอีสานสายใต้สายอะไรไม
ไม่ไม่เน้นมัน
่ อ๋อ
มันเหมือนให้ลูกมาไม่ใหญ่
อืม
ที่เคยเอามาเลี้ยงนะเมื่อก่อนนะเมื่อสมัยก่อนนะเราเคยควายสารมาเลี้ยงเนี่ยมัน
อืม อืม ค่ะ
ลูกมันไม่ค่อยโต
อืม
แต่ถ้าเป็นควายไทยเนี่ยเลือดไทยด้วยการผสมกันมาเนี่ยเลือดลูกมันจะโต
ถึงว่าเป็น ควายอุทัยนี่จะตัวโตตัวใหญ่เป็นที่ความต้องการของแบบคนที่เลี้ยงควายจริงๆเลยนะคะหนูเห็นคนเขาแบบว่าอยากได้สายพันธุ์อุทัยอยากได้สายพันธุ์อุทัย
ครับผม เพราะมันถ้าส่งลูกมาแล้วลูกมันจะแข็งแรง
อ่า
สมบูรณ์แข็งแรงโต
ค่ะ แม่ฝ้ายตัวนี้ก็คือ แม่เขาใหญ่แล้วพ่อก็กำลังพัฒนาเจริญเติบโตที่ใหญ่ขึ้นไปตอนนี้ก็คือต้องมาลุ้นลูกเขานะคะว่าโครงสร้างของเขาจะใหญ่ได้ขนาดไหนนะคะอะไรอย่างเงี้ยอย่างนี้ก็คือถ้าลูกเขาออกมาสมบูรณ์ลักษณะโครงสร้างที่ดีแล้วพี่เกาะก็จะปล่อยเขาหรือว่าเก็บไว้
ใช่ครับ ครับผม เก็บไว้
เก็บไว้ก่อนถ้าเป็นเพศเมียก็เก็บ
ก่อน
แล้วถ้าเป็นเพศผู้อะคะ
ก็อาจจะปล่อยออก
อืมเพราะมีปลาแล้วเนาะ
เรามีแล้ว
ตัวนี้อายุเขาประมาณเท่าไหร่นะพี่เกาะ
ตอนนี้น่าจะอยู่ที่ใกล้10 ขวบแล้วล่ะ
โอ้ก็ถือว่าเขาก็
10 ขวบ
ส่งลูกได้ตลอดอีกหลายปีแต่การเจริญเติบโตของเขาก็อาจจะประมาณเท่านี้
ใช่ได้อีกหลายปี ครับผมเท่านี้แหละ
อย่างนี้นี่ขี่พี่ก่อเลี้ยงเขานี่คือปล่อยธรรมชาติหรือว่า
ธรรมให้กินหญ้าธรรมชาติเลย
ไม่เสริมอะไรอย่างอื่นคือแบบว่า
ไม่มีเลยให้กินหญ้าอย่างเดียว
คือให้เขาไปหากินเองอะไรอย่างเงี้ย
กินเองเขาถึงเวลาเราก็ปล่อยเขากินไปตามทุ่ง
อืม โหอย่างเงี้ยพี่กอบว่าในการแบบว่าพี่กอบเลี้ยงควายมานานอย่างเงี้ยค่ะพี่ช่วงปีแรกๆอย่างเงี้ย พี่กอบอาจจะยังไม่ได้กำไรแต่ปีหลังๆนี่คือพี่กอบมีรายได้ทุกเดือนทุกปีตลอดเลยใช่ไหมคะ อันนี้คือเหมือนเป็นรายได้หลักหรือว่ายังไงคะเนี่ย
ก็ มันก็เหมือน มันทีแรกเราก็คิดว่าเป็นรายได้ไอ้
งานอดิเรก
รายได้งานอดิเรกงานรายได้เสริมแต่ตอนนี้มันกลายเป็นรายได้หลัก
อ่า อืม
ตอนที่เราเพราะที่ผมทำงานอยู่มันอันนี้คือเป็นงานอดิเรกเลี้ยงไปเรื่อยๆ
อื
แต่มาตอนหลังมันกลายเป็นรายได้หลัก
ม อืม
เพราะมันลูกตัวหนึ่งเราขายได้เยอะ
อืม
ปีหนึ่งเราขายได้10 ตัวไงเรา
ก็จับเงินล้าน
ครับผม
เกือบ2 ล้าน ตีซะว่าหนูตีเลขกลม00ตัวละแสนหรือไม่ก็ประมาณ50,000 60,000เงี้ยก็เกือบล้านเนาะถ้ามีแบบว่า10
ครับ ครับ
ตัว10 ตัวอย่างเงี้ยโอ้โห
ครับผม
พี่กอบมีทั้งควายดำควายเผือกอย่างเงี้ยพี่กอบจะให้มัน balance กันไหมคะพี่หรือว่าแบบว่าควายดำเพิ่มไปอีกควายเผือกหาเพิ่มมาอะไรอย่างเงี้ยหรือว่า
ไม่อันนี้มันอยู่ที่ไอ้แบบ เราจะเก็บของเราเฉพาะแม่ของเรา
อืมอืม
หลักๆพอตอนไหนไม่นั่นเราก็ปล่อยแบบแต่งเขาไปเลี้ยง
อืม ราคาของพี่กอบนี่ก็จะอยู่ประมาณ60,000ขึ้น
ขึ้นครับ
60,000 70,000ถึงแบบว่า200,000อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะพี่
ครับผม
ต้องดูลักษณะโครงสร้างว่าแม่บล็อกควายด้วยใช่ไหมว่าตัวใหญ่ขนาดกลางอะไรอย่างเงี้ยอ๋อเราต้องดูแม่บล็อกกับพ่อพันธุ์ด้วยเนาะพี่เนาะ
ใช่ ครับผม ใช่ครับ
นี่นะคะใคร สนใจนะคะสามารถมาชมควายบ้านพี่กอกได้นะคะ สวยๆทางนั้นควายสายพันธุ์อุทัยแท้ด้วย
ครับผม
ไม่มีการแบบว่าเจือปนสายพันธุ์อื่น เป็นควายเหล่าอุทัยอะไรอย่างเงี้ยโหเพราะว่า
ไม่มี
ลักษณะหน้าตาโครงสร้างเขาอะไรของเขาอย่างนี้ใช่ไหมพี่ที่เรารู้ของเราอะไรเงี้ย
ครับผม ใช่ครับ
อ๋อแสดงว่าพี่กอดก็มีประสบการณ์ที่ช่ำชองมาก ตัวนี้นะคะก็เป็นแม่พันธุ์ของพี่กอบอีกหนึ่งตัวนะคะ ซึ่งเป็นสายพันธุ์อุทัยดั้งเดิมเหมือนกันชื่ออะไรคะพี่กอบ
ครับผม แม่นี้ชื่อแม่งาม
แม่งาม อันนี้ก็อยู่กับพี่กอบก็มาประมาณ 4-5 ปีหรือว่า
ครับผม
อายุเขานี่ประมาณเท่าไหร่คะพี่กอบ
อันนี้ก็อยู่ที่7 ปี 8 ปีแล้ว
7 ปี 8 ปี ตัวนี้นี่คือแบบว่ามองเหมือนเป็นควายป่าเลยนะคะ
ครับผม
คือสีผิวของเขาอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วนี่คือแบบว่าหน้าเขาของเขาสวยมากเลย
หน้าเขาจะคม
ใช่หน้าตาสวยแล้วนี่เขาเขาเรียกว่าเขาอะไรคะพี่กอบ
เขาคัดช้อนครับ
เขาคังช้อนอันนี้นี่คือเขาท้องอยู่ไหมคะพี่
ท้องได้เดือนกว่า
โอ้โห กำไรเห็นเลยพี่กอบ อันนี้นี่ความสูงของเขานี่ประมาณเท่าไหร่คะพี่กอบตัวนี้
ตอนนี้อยู่ที่40
40
38 40นี่อยู่ระดับนี้แหละเพราะตัวนี้ไม่เคยวัดทันที
เอ๊ะอันนี้คือโครงสร้างของเขาก็ไม่ใหญ่มากค่ะ เพราะว่าบางแม่นี่หนูแบบว่าที่ดูมานี่คือประมาณมี145ถึง150อย่างเงี้ย อันนี้คือพี่กอบไม่ได้ยึดติด แม่พันธุ์อย่างเงี้ย คือพี่กอบแบบว่าเน้นการส่งลูกอย่างเดียวหรือว่า
ไม่ยึดติดความสูงใหญ่นี่ติดการส่งลูก
อ่า อ๋อ
เขาตัวเขาแม่เขาเนี่ยเขาส่งลูกมาดีทุกตัว
อืมอืมอืม
ส่งลูกมาสูงใหญ่
อืมแต่หนูก็คิดว่าดีนะคะ คือแบบว่าเราไม่ยึดติดกับความสูงความใหญ่ของแม่พันธุ์เราเน้นการส่งลูกว่าเขาออกลูกมาให้ดีหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะพี่
ใช่ครับ ใช่
อ๋อให้ลูกแบบว่าได้มาตรฐานอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าส่วนมากนี่ถ้าได้พ่อพันธุ์ดีลูกเขาก็ต้องติดไปทางพ่อใช่ไหมคะ
ครับ ติดทางพ่อหมด
อ้าวทำไมถึงอย่างนั้นนะคะพี่หนูข้องใจมากเลย
ก็ มันตอนเนี้ยลูกเขาว่ามันจะสูง
อ่า
ถ้าสูงเท่าแม่แล้วเขาเพิ่งได้ไม่กี่เดือนมันติดเหมือนว่า เลือดพ่อกับแม่เข้ากัน
อืม
พอเลือดเข้ากันแล้วลูกมันก็จะส่งมาที่ลูกลูกจะโต
เปอร์เซ็นต์น้อยมากเลยค่ะที่จะติดทางแม่อะไรอย่างเงี้ย
ครับผม
ส่วนมากหนูก็งงมากเลยนะคะพี่กอว่าทำไมควายอ่ะแม่พันธุ์เตี้ยค่ะคือแบบว่าส่งลูกมานะทำไมได้ไปทางพ่อเกือบ 100%เลยค่ะส่วนมากอะค่ะ
มัน เลือดมันเข้ากัน
อืม
ถ้าเลือดเข้ากันเนี่ยมันจะ ส่งผลมาที่ลูก
อืม
ลูกก็จะออกมาสูงสมบูรณ์
เลือดเข้ากันนี่คือยังไงคะพี่กอ
ควายถ้าเลือดเข้ากันเนี่ยมัน
หมายถึงยังไงอะคะพี่
ลูก เลือดเข้ากันนี่คือใกล้สายเลือดมันได้กันน่ะแต่บางทีพ่อเขา
สายเลือดสายเลือดได้กันนี่คือสายพันธุ์แบบเหล่าเดียวกันหรือว่า
ไม่ใช่แบบคนละสายคนละเหล่านี่แหละแต่มัน
อ่า
เรียกเลือดเหมือนเลือดเข้า เหมือนอย่างก็ที่เขาการพัฒนาเลือดไม่เข้าควายใหญ่แม่ใหญ่พ่อใหญ่แต่ลูกออกมาเล็ก
อ่า อ่าคือเลือดไม่เข้ากัน
เลือดไม่เข้า
โอ้แปลกเหมือนกันนะคะพี่กอ
ครับตอนนี้ผมที่ผมมาผสมจริงหมดเนี่ยลูกมันออกมาใหญ่สูงกว่าทุกตัวยาว
แสดงว่าอย่างนี้ก็คือถือว่าเป็นเลือดที่เข้ากันได้
มันเข้ากัน
อ๋อ
ผมถึงได้เก็บ ไว้พ่อพันธุ์ไม่ปล่อยกันไป
เปอร์เซ็นต์ส่วนมากที่หนูเจอนะคะคือแบบว่าเลือดก็แสดงว่าต้องเลือดเข้ากันดิเพราะว่าติดไปทางพ่อค่อนข้างที่จะแบบเยอะมาก
ใช่ครับ
อ๋อ
ผมสังเกตที่เขาผสมเทียมมันบางทีขนาดพ่อใหญ่แม่เขาใหญ่แต่ลูกออกมาตัวเล็ก
อืม หนูก็ว่าจะหนูก็สงสัยเหมือนกันนะคะว่าทำไมพ่อใหญ่แม่ใหญ่แล้วลูกออกมาถึงเล็กได้อะไรอย่างนี้
ฮะเลือดมันไม่ได้กัน
อ๋ออย่างนี้คือถึงแบบว่าพี่กอก็ถึงบอกว่าไม่อยากให้จองในท้องอย่างนี้ถึงอ๋อก็คือแบบว่าคือต้องดูลูกเขาออกมาก่อนดีกว่าเนาะเพื่อความชัวร์อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าอยู่ในท้องนี่แสดงว่าเปอร์เซ็นต์คือมันอาจจะแบบตัวเล็กก็ได้
ใช่ครับ ใช่ครับ ก็ได้
อ๋อการที่แบบว่าเราจะต้องดูในการที่จะซื้อควายนี่คือแบบว่าอย่านั่นเลยนะคะคือแบบว่าให้เห็นตัวลูกที่ออกมาชัดเจนดีกว่าเนอะพี่เนาะ
ใหญ่ก็ได้ นั่นแหละ ใช่ครับ ต้องเห็นลูก ชัดเจนเลย
แสดงว่าตัวนี้นี่คือเขาก็ส่งลูกมาคือให้ลักษณะโครงสร้างที่ดีใหญ่ยาว
ครับ
ทางไปทางพ่อเลยเลยค่ะ
ไปทางพ่อ
อ๋อคือไม่มีลักษณะเตี้ยติดแม่ไม่
ไม่ ครับสูงหมด
แล้วตัวเนี้ยคือพี่กอบคือแบบว่า สายพันธุ์อุทัยเหมือนกันแต่ตัวเนี้ยสีผิวอาจจะเข้มหน่อยอะไรอย่างเงี้ยพี่กอบไปได้มาจากที่อำเภออะไรคะตัวนี้คือแบบเหมือนควายป่า
ครับผม ครับผม ยันนี้ ได้มาจากอำเภอหนองฉาง
อืมทำไมแต่ละอำเภอไม่เหมือนกันนะคะพี่
เพราะ
บางตัวทับทานก็คือน่าจะไปอีกสไตล์หนึ่งอะไรเงี้ยแล้วอย่างเงี้ยคือมันเราจะมองดูยังไงว่าเป็นควายแบบอย่างอำเภอหนองฉางอำเภอทับทันอำเภออะไรเงี้ยหน้าตามันจะเหมือนกันไหมพี่
ครับผม เหมือนครับตอนนี้ไอ้อย่างนี้ควายมัน อยู่ที่หน้าตาของมันจะคมควายตัวเนี้ย
อืมอืม
หน้าตาดี
อืม
ที่พอเราลูกออกมามัน เหมือนว่าเหมือนคนน่ะถ้าเกิดออกมาหน้าตาดีมัน
คมสวยอะไรเงี้ย เป็นความต้องการ
ใช่ครับ
อืม นี่นะคะดูลักษณะควายไทยของอุทัยตาแต้มแก้มจ้ำนะคะคือแบบว่า แม่งามแม่งาม
มันจะได้ลักษณะหมดเลย
ใช่ใช่ค่ะได้ทุกอย่างให้ลูกมากี่ตัวแล้วคะตัวนี้แม่งาม
แม่งามนี่ผมเพิ่งได้ลูกมา3 ตัว ตัวที่ 4ขาท้อง
ลูก อ๋อโหแล้วตัวนี้ก็มีคนจองไปแล้ว
จองแล้ว
เท่าไหร่อะคะพี่เปิดราคาที่เท่าไหร่
ตัวนี้ไป 80,000
อ๋อขนาดลูกแอง80,000 <laughs> ถ้าโตกว่านี้หน่อยคือแบบ ก็คือแสนอัพเนาะพี่เนาะ
ใช่
โอ้โห
อันนี้เขาจองมันตอนเล็ก
โอ้ตอนนี้ราคาแรงมากจริงๆขนาดว่า2 เดือนได้มั้งคะเนี่ยตัวนี้
ครับผม
เพศผู้เพศเมียคะเนี่ยตัว
ตอนนี้เพิ่มเมีย
อ๋อถ้าเพศผู้จะอีกราคาหนึ่งหรือเปล่าคะพี่
แล้วพูดราคาถูกกว่าหน่อย
อื
เพราะนี้มันเป็นบล็อกกลางหน่อย
ม
ลูกเลยต้องอยู่ระดับราคาแบบนี้
อ๋อก็คือถ้าเป็นบล็อกใหญ่ก็แสนอัพ
อย่างนั้นแสนอัพ
อ๋อที่พี่บอกหนูไว้นะคะที่แบบอ๋ออันนี้คือขนาดบล็อกกลางก็จะราคาประมาณ6
ใช่ครับ ครับผม 70,000 80,000
70,000 80,000อ๋อ
ครับผม
โอ้พี่กอบนี่คือมีรายได้หลักจากการเลี้ยงควายแล้วนะคะตอนนี้การทำงานเป็นอาชีพเสริมนะมั้งคะเนี่ยตอนเนี้ย อ๋อคือพี่กอบไว้นะคะแกเลี้ยงควายแล้วก็ยังทำงานประจำด้วยอย่างเงี้ยพี่กอบแบ่งเวลายังไงอะคะคือแบบว่าเวลาพี่กอบไปทำงานไปอะไรใครสามารถดูแลตรงนี้ได้อะคะพี่
ก็ เว ลาใครจะมาดูควายผมก็ต้องให้โทรส่วนมากผมจะบอกให้โทรมาก่อน
อืม
เพราะผมจะกลับเลยจากงานมา5 โมงเย็น
ค่ะ
ก็มาดูส่วนมาก ส่วนประมาณ5 โมง
อืม
อะไรเงี้ย
ค่ะ
แต่เขามาก่อนก็จะให้รออยู่ที่คอก
อืมอ๋อก็คือพี่กอบก็คือจะเป็นคนแนะนำอธิบายเองทุกอย่างอะไรเงี้ยแต่ก็ต้องมาแบบว่าหลัง5
ครับผม
โมงเย็นอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะพี่
ครับผม
อ๋อแล้วเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยค่ะพี่กอบ
ถ้าเกิดเสาร์อาทิตย์เขาจะมาต้องโทรมานัดผม
อืม
นัดก่อนว่าจะมาวันอาทิตย์แล้วผมก็ได้หยุดงาน
อืมคือสามารถมาหาพี่กอบได้ตลอด
ได้แต่โทรบอก
ตลอดแต่ต้องโทรมาก่อนล่วงหน้าอะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่จะขอนัดแบบว่ามาดูมาอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะพี่อื
ต้องโทรล่วงหน้าครับผม ใช่ครับ
มเพราะว่าพี่กอบเวลาพี่กอบจะไม่ค่อยมีเวลานะคะเพราะพี่กอบทำงานประจำด้วยอะไรด้วยนะคะคือแบบว่าถ้าใครจะมาชมควายพี่กอบนะคะสามารถโทรมาหาพี่กอบก่อนได้เลยนะคะเดี๋ยวคุณแม่ทิ้งเบอร์โทรให้ทีหลังนะคะคือให้ลูกมาแล้ว4 ตัวไปแล้ว
ครับ
และตัวนี้ก็คือเป็นท้องคือเป็นลูกของคูณหมดทุกทองคูณ
ทุก ครับลูกเจ้าดอกคูณ
ดอกคูณนะคะ แล้วดอกคูณหมดทุกตัวเหรอคะพี่
ครับผม
อืมแสดงว่าเจ้าดอกคูณนี่ก็ส่งผลให้ลูกดีเหมือนกันเนาะ
ครับ
คือแบบว่าไปทางพ่ออะไรอย่างเงี้ย
มัน ติดส่งลูกทุกตัวติดพ่อหมด
ทางพี่เกาะนี่คือจะแบบเน้นของการส่งลูกอย่างเดียวคือเราไม่เน้นแบบว่าแม่พันธุ์ที่มีโครงสร้างใหญ่ เน้นการส่งลูกหนูมองว่าเด็กรุ่นใหม่อย่างเงี้ยพี่กอบมีแนวคิดที่จะแบบว่าแนะนำเด็กรุ่นใหม่ที่จะมาหันมาเลี้ยงควายบ้างไหมคะ
ก็เหมือนว่าบางคนต้องแบบจะไปหาซื้อแม่พันธุ์ใหญ่ๆราคามันจะตึง
อืม
มันไม่จำเป็นต้องไปซื้อราคาใหญ่แบบ300,000 400,000 ซื้อราคาแม่ควายบล็อกกลางแล้วก็เอามาผสมกับพ่อใหญ่
อืม อืมอันนี้คือเป็นแนวคิดของใครของมันนะคะแต่อันนี้เป็นแนวคิดของพี่กอบแล้วสำหรับมือใหม่นะคะต้องแบบว่าศึกษาข้อมูลยังไงบ้างคะพี่
ๆใช่ ก็ต้องดูให้ดีว่าควายนะมันเป็นสายพันธุ์จริงหรือเปล่า
อืม
ถ้าเกิดมันไม่จริงโดนเขาหลอกมาเนี่ยมันไม่คุ้มกับที่ใช้ลงทุนเงินไป
อืมอืมอืม
ครับผม
เพราะว่าตอนนี้คือแบบว่ามีคนหันมาเลี้ยงควายค่อนข้างที่จะเยอะมากๆ
ใช่ครับ
เพราะว่าหนึ่งรายได้มันเป็นรายได้ดีถือว่าเป็นรายได้ดีหนึ่งการเลี้ยงควายนี่คือแบบปีสองปีแรกอาจจะไม่ได้
ใช่ครับ
กำไรยังไม่สามารถขายได้
มันเหมือนว่าภายใน3 ปีเงี้ย
ค่ะ
ปีที่4นี่เราจะเห็นเงินละ
อืม
ใช่ครับ
เริ่มแรกพี่ก่อนนี่มีควายอ่ะลักษณะยังก่อนจะมาถึง10 ตัวอย่างเงี้ยพี่ก่อนมีควายงามอย่างเงี้ยกี่ตัวคะพี่
ที่แรกผมมีแค่3 ตัวเอง
สามตัว ตอนนั้นลงทุนเท่าไหร่คะพี่
ตอนนั้นผมลงทุน3 ตัวไปแค่100,000 กว่าบาทไม่ถึง200,000
โหตอนนี้ไม่ได้แล้วอะเนาะ
ตอนนี้แม่100,000 กว่า200,000
ตอนนี้ไม่ได้สามแม่นี่คือเกือบล้านแล้วนะคะตอนนี้คือแบบไม่ได้เลยอะค่ะโห
เพราะเมื่อก่อนในควายมันจะไม่แพง
ใช่ใช่คนหันมาหนูก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะคะว่ากระแสตอนนี้คือกระแสควายมาแรงนี่แบบว่าเออมันสามารถก้าวกระโดดเลยอะค่ะ
มัน มันเหมือนว่ามันผิดกับเมื่อก่อนนี่มัน10 เท่าอ่ะ
พี่ก่อนมองว่าอย่างเงี้ยควายอย่างเงี้ยค่ะพี่มันสามารถที่จะมีการหยุดการพัฒนาอะไรอย่างนี้บ้างไหมคะหรือว่ามันไม่มีการล้นตลาดไม่มีอะไรอย่างนี้
ไอ้มันควายมันล้นตลาดล้นยากเพราะ
อืม
มันไม่ได้ออกตัวเมียได้ทุกตัว
อืม
อย่างผมในปีที่แล้วตัวผู้หมดเลยปีก่อนนะ
ตัวผู้แต่ก็ยังไม่ถือว่าขาดทุนนะพี่เนาะ
แต่เราไม่ขาดทุนแต่มันก็แบบไปขยายพันธุ์ไม่ได้
อ่า อ่า
อันนี้ก็มีแต่คนที่เขาเอาไปเลี้ยงไปทำพ่ออะไรไปงี้
ค่ะ
เพราะ ปีหนึ่งมันไม่เราเนี่ยอย่างผมมี10แม่
อืม
ปีนี้ก็ได้มาลูกตัวเมียมา5 ตัว
อืม
5 ตัวละ มันเหมือนกับปีที่แล้วผมไม่ได้ตัวเมียเลยได้ตัวผู้
ก็เหมือนกับว่าพี่กอบก็คือแบบว่าเหมือนมันขั้นกันหรือเปล่าคะพี่
ขั้นมันควายมันจะขั้น
แล้วอย่างเงี้ยคือแบบว่าหนูเห็นบางที่อย่างเงี้ยคือส่งผลให้ลูกเมียตลอดทุกปีทุกปีเลยอย่างเงี้ยมันเป็นอย่างไรอะคะพี่
มันอาจจะเป็น พันธุกรรมของเขาก็ได้
อ๋อ
เพราะอย่างเพราะบางตัวมันจะส่งให้ตัวเมียตัวเมียตัวเมีย
ใช่ค่ะ
บางตัวเนี่ยตัวผู้
อ่า
ตลอดเลย
เอาแล้วอย่างนี้คือแบบว่าคนที่ซื้อไปอย่างเงี้ยคือเหมือนแบบซื้อไปแล้วให้ได้ลูกตัวผู้ตัวผู้อย่างนี้คือแบบโอ้
นั่นแหละมัน
เราจะแก้ไขอย่างนี้อย่างไรคะพี่กอบคือแบบ
อันนี้มันเป็นของมันเป็นเหมือนกับพันธุกรรมเขาเองอะมัน เราไม่สามารถแก้ที่ว่าเขาจะเป็นลูกตัวเมียไม่ได้
อืมอืมอืม
ต้องรออย่างเดียว
อ๋อแล้วปีหนึ่งก็ให้ตัวผู้ปีสองตัวผู้ปีสามตัวผู้โอ้โหจน4 ปีก็ยังตัวผู้อย่างเงี้ยเราจะขาดทุนไหมคะพี่เรา
ไม่ เป็นตัวผู้ก็ไม่ขาดทุนหรอกถ้าเกิดออกมาแบบใหญ่รูปร่างดี
อ่าแต่ราคาอาจยังราคาอาจจะไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยอะไรอย่างเงี้ยหรอคะ
มันก็จะได้ราคา ราคาเราก็ยังได้
อ่า นี่นะคะแม่งามแม่งามนี่คือส่งลูกที่ดีมากเลยนะคะคือโครงสร้างติดไปทางพ่อค่อนข้างที่จะแบบเกือบ100%เลยนะคะคือแบบว่าโหเลือดเข้ากันคือการที่จะผสมพันธุ์เนี่ยต้องดูเลือดด้วยนะคะเราต้องดูแบบว่าการซื้อควายอีกอย่างหนึ่งก็คือแบบว่าซื้อควายคือ ในการให้ส่งลูกดีนะคะคือไม่จำเป็น แม่พันธุ์ที่แบบลักษณะโครงสร้างใหญ่เราจะเน้นการที่ส่งลูกใช่ไหมคะพี่
ใช่ครับ
เพราะว่าถ้าการส่งลูกดีอย่างเงี้ยทุกปีทุกปีอย่างเงี้ยคือเราก็ถือว่าเป็นกำไร แต่ถ้าโครงสร้างใหญ่แม่พันธุ์ที่ใหญ่แล้วแบบว่าไม่ส่งลูกทุกปีอย่างเงี้ยก็ถือว่ามันก็เนาะกำไรมันก็จะหายไปปีนึงอะไรอย่างงี้ใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
อืมอย่างนี้พี่กอบก็ถือว่าไม่ขาดทุนแล้วใช่ไหมคะพี่กำไรทางนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ ได้ปีละตัวนี่ถือว่าเราไม่มีคำว่าขาดทุน
อืม
ผมได้ทุกปีทุกตัว10 ปีเนี่ยได้10แม่ผมก็ได้10 ตัว
อืม
ปีละ 10ตัว
โอ้ ปีละ10 ตัวคิดดิพี่เต๋อ
10 ปีละ100ตัว
10 ปี100 ตัวโอ้โห อย่างนั้นเลยเหรอไม่ใช่หรอกลูก โหอย่างนี้นะคะเจริญแบบว่าพัฒนาไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยพี่กอบอ่ะจะมีการ จัดสรรควายของเรายังไงบ้างคะคือพี่จะขยายแม่พันธุ์ไปเรื่อยๆจะแบบว่า
ก็มีที่ว่าพอแม่เขาอายุเยอะๆเราก็จะเก็บลูกตัวเมียไว้
แล้วแม่เขาแบบอายุเยอะๆเราจะเก็บไหมคะหรือว่าจะยังไง
ก็มันอยู่ที่ว่าถ้าเกิดใครจะเอาไป เหมือนว่าเอาไป
อ่า
ดูแลต่อก็จะให้แต่ถ้าไม่ใครไม่ไปดูแลต่อเราก็จะเลี้ยงเราไว้อย่างนี้แหละ
อ๋อ ก็คือจนแบบว่าจากกันเลยอ๋อดีจังเลยค่ะพี่กอบนะคะแบบว่าหนูว่าเขาให้คุณอย่างเงี้ยเราก็เหมือนแบบว่าเขาอายุเยอะเราก็ต้องดูแลกันไปเนาะ
จากกันไป เราก็ดูแลเขาไป
ใช่ดีแล้วค่ะพี่ ดีนะคะอันนี้ก็คือเป็นลักษณะของควายสายพันธุ์อุทัยนะคะคือแบบดูไม่ยากเลยนะคะดูแบบว่าท้องหนาใช่ไหมพี่
ครับผม
แล้วก็ดูบั้นตูดหรือว่าดูโครงสร้างสันหลังอะไรอย่างนี้หรือเปล่าคะพี่
นั่นแหละครับ ครับผม ดูคอดูมัน
อืม
ช่วงท้องช่วงคอพวกนี้เขาจะหนา ช่วงขาเขาจะ ท้องเขาจะลึก
นี่นะคะคือแบบว่าท้องเขาจะอ่างหน่อยนะคะคุณแม่อยากจับนะคะแต่เขาแบบว่าค่อนข้างที่จะผิดกลิ่นหน่อยคุณแม่ก็จับไม่ค่อยได้นะคะดีสังเกตจากท้องเขานะคะท้องอย่างนี้เขาเรียกว่าท้องอ่างใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
ตัวนี้ท้องยังครับ
เขาท้องกี่เดือนนะคะพี่ตัวนี้
ท้องได้เดือน
เดือนหนึ่งนะคะอันนี้ก็คือแบบว่าเป็นสายเลือดสายพันธุ์อุทัยแท้ทั้งนั้นนะคะคอกพี่กอกอย่างเงี้ยคือ10แม่นี่คือมาจาก ที่จังหวัดอุทัยอย่างเดียวไม่มีสายพันธุ์อื่นไม่ว่าจะโซนเหนืออีสานใต้อะไรอย่างเงี้ยไม่มีเลยนะคะคือเป็นควายพื้นบ้านควายเหล่าของพี่กอบทั้งนั้นเลยตามกลับมาจนเจอนะคะแบบ
ควายพื้นบ้าน ครับผม
แต่ว่าคือแบบว่าคือมั่นใจอะค่ะว่าเป็นสายพันธุ์อุทัยแท้ดั้งเดิมเลยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะพี่กอบ
ครับผม
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะคุณแม่กับน้องเต๋อค่ะต้องขอขอบคุณพี่กอบมากเลยค่ะขอบคุณค่ะพี่และถ้าใครนะคะต้องการติดต่อคอกควายหัสชัยนะคะสามารถติดต่อได้ที่ไหนคะพี่กอบ
0862108162
แล้วมีทาง Facebook อะไรไหมคะพี่กอบ
ก็ทักมาทางที่ หัตถชัยต้นทุน
หัสชัยต้นทุนเลยใช่ไหมคะ
ครับผม
นี่นะคะคุณแม่นะคะขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ให้แล้วนะคะแล้วก็ถ้าใครสนใจควายพี่กอบนี่ก็คือแบบว่าโทรหาพี่กอบได้โดยตรงเลยใช่ไหมคะพี่
ได้ครับโทรหามาโดยตรง
ต้องโทรนัดล่วงหน้าด้วยนะคะพี่
ครับผม
สำหรับวันนี้นะคะคุณแม่กับน้องเต๋อค่ะแล้วก็พี่กอบนะคะขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีครับบ๊ายบาย